And I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ SEIKO Freespins อีกเช่นเคยเพื่อน วันนี้นะก็จะมารีวิวเกมในค่าย Askmebet นะ เกม ไทแรนโนซอรัส หรือเกมไดโนเสาร์นี่แหละ นะ มาลองดูว่าจะรอดหรือเปล่า PG มันแตกยากเหลือเกินก็มาเล่นเกมค่ายนี้ก็แล้วกันนะ ใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะลองดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะเนาะ ก็มารีวิวเหมือนเดิมได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ขอกดเข้าไปในเกมเลยเพื่อนมา ทุน 500 นะ แตกเปล่าแค่นั้นแหละ เบ็ด10 บาท โอ้ย ได้มา27เลยนะ เฮ้ย คิดจะเกลือก็เกลือนะ โอ้โห 11 บาท โอ้ย อุ้ย อุ้ย 5 บาทเพื่อน เกมนี้ก็เสียงน่ากลัวเกินนะ เห็นว่ามันเห็นคนอื่นเขารีวิวนะ มันแจกดีก็เลยจะมาลองดู ที่แท้ เกลือชิบหายเลยนะ ให้ตายเถอะเพื่อน อันนี้นะ ฟรีเกมน่าจะมา3ตัวขึ้นไปนะ ถึงจะเข้าได้ 2 บาทก็มาวะ กี่บาทก็มาวะ เล่นไปเล่นมาเกลือเฉยเลยเพื่อน2 บาทว่ะ โอ้10 บาทว่ะ โอ้โห33 บาทว่ะ โหดว่ะ บิ๊กวิน โอ้โห โอ้โห 155 บาท เฮ้ย โหดว่ะ โหดสัตว์รัสเซียเลยเพื่อนๆ1 บาทมา โอ้ โอ้ แจกเป็นช่วงวะเนี่ย โอ้ อุ้ย ตรงนี้ จุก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  150 เพื่อนๆ จุกจุก10 บาท 10 บาท ไงต่อ โอ้โห 75 บาทดอกนี้ ทุนคืนเว้ย ใครอยากจะมาลองเล่นดู มาลองเล่นดูได้นะเพื่อน อย่าลืมนะคะ มาชมคลิปของไซโกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เฮ้ย มาแม่ กดแล้วมันก็เมื่อยมือเนาะ เฮ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย105 บาท ยังอยู่เหมือนเดิมอะ ยังอยู่ที่ทุนเหมือนเดิมเลยเพื่อน เราจะได้กำไรไหมนะ มา เฮ้ย10 บาท auto 100ไปเลยเพื่อน auto 100ไปเลย มา โอ้ย75มา เราจะมีโอกาสได้เข้าไปลุ้นใน free game ไหมเพื่อนเฮ้ย โอ้โหลุ้น free game เฉยเลย มา ต้องเข้าแล้วแหละนะ ไอ้หยามันคือเกลือคักแน่แท้นอ โอ้โหเพื่อน เอ้ย วายล็อกวายล็อก อะไรกันครับเนี่ย เกลือจริงๆเลยร้อยเฮ้ยคะแนนเกมฟรีเพื่อนๆได้มา137 บาท จะเป็นลม โอ้145นั่นแหละ โอ้โหกำไร97 บาทตายแล้ว ตายแล้ว เบ็ด20เบิ้ง เป็นยังล่ะ20มันจะเป็นไร มันจะเกลือเหรอ มันจะเกลือจริงเหรอ ยังไม่เห็นวี่แววอะไรเลย ไปตายเถอะ มา มา2 บาทวะสันวะตายแล้ว โอ้โห70ซ้อนคัก เกลือคักแน่ นั่นละ จังสันละ มันนั่นละ โอ้โห เบิ่งที่ล่ะ ไหนวะ มันแจกอยู่ไสวะ เฮ้ย พ่อๆกันนะวะ หมดเลยซะสู เอามันเบิด โอ้โห เอามันเบิด เอามันเบิด เอามันเบิดซะสู ยังไงวะเนี่ย เอามาดิ ใส่ไม่ยั้ง อ้าว เฮ้ย หมดเฉยเลย โอเคเพื่อน ก็มารีวิวเหมือนเดิม ได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสเพื่อน จะร้องไห้และเงินก้อนสุดท้ายนะเพื่อน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมค่ายนี้ก็มาลองดูได้ เพื่อนอาจจะเล่นอาจจะแจกก็ได้นะ สำหรับไซกัว เล่นผิดช่วงมันหรือเปล่าไม่รู้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย